รายการที่จะพาทุกท่านไปถอดรหัสกลยุทธ์หลากหลาย Biz Idol พลิกชีวิตสู่ถนนความสำเร็จ
สนับสนุนโดย AIA เข้าใจชีวิต เข้าใจคุณ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Owner TV รายการที่ครบเครื่องทุกเรื่องกลยุทธ์ ที่จะมาร่วมกันถอดรหัสความสำเร็จกับ Biz Idol ในแต่ละสัปดาห์ พบกับดิฉัน ธนสรอมาตยกุลค่ะ วันนี้ดรนกติดภารกิจนะคะ ไม่สามารถมาร่วมรายการได้ กบก็เลยขออนุญาตฉายเดี่ยว พาคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งที่นี่ค่ะ ห้างเทสโก้ โลตัสแห่งนี้นะคะ แต่ไม่ได้มาช้อปปิ้งอย่างเดียวแน่นอน เพราะว่ากบจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้บริหารเทสโก้ โลตัสนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จของเทสโก้ โลตัสนั่นเอง จะเป็นใคร สักครู่กลับมาติดตาม แต่ว่าช่วงนี้ไปพบกับ Biz Society แล้วกลับมาพบกับดิฉัน และแขกรับเชิญของเราช่วงหน้าค่ะ
Biz Society วันนี้ไฟฟ้าจะพาทุกท่านมาพบกับนวัตกรรมการรักษาผู้ป่วยหลอดเลือดสมอง กับการเปิดตัว Mobile CT and Stroke Treatment Unit หน่วยรักษาผู้ป่วยอัมพาตเฉียบพลันเคลื่อนที่ โรงพยาบาลพญาไท1ที่พร้อมจะรักษาทุกท่านถึงหน้าบ้าน แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยและเอเชีย บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงนะคะ ตามไฟฟ้าไปเลยค่ะ
การรักษาโรคนี้เนี่ยต้องรักษาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ คราวนี้ถ้าเกิดบางทีรู้ว่าเป็นแล้วอยากจะไปเร็วบางทีอยู่ที่บ้านแล้วไม่มีคนขับรถ อยู่กันสองคนตายายจะพาขึ้นรถก็ไม่ได้ แล้วบางครั้งเนี่ยจราจรติดขัดมากโรงพยาบาลแถวบ้านเนี่ยอาจจะให้ยาอะไรลิ่มเลือดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้อง เรียกรถพยาบาลไปที่บ้านท่าน คราวนี้รถพยาบาลธรรมดาเนี่ยก็จะมีแต่พยาบาลไป มันรถพยาบาลทั่วไปก็คือมีหน้าที่พาท่านจากบ้านมาที่โรงพยาบาลเท่านั้นเอง แต่เราไม่ใช่เท่านั้นฮะของเราเนี่ยจะเอาเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะครับใส่รถไปฮะไปเอ็กซเรย์ท่านถึงที่บ้านเลย นอกจากนี้จะมีเครื่องเจาะเลือดนะครับซึ่งเราย่อส่วนจากใหญ่ๆเนี่ยมาเป็นเครื่องเล็กนิดเดียวแล้วเรามีเครื่องมือสื่อสารระหว่างแพทย์ในรถกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ที่โรงพยาบาล อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ๆสามอันเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านเรียกรถคันนี้ไปที่บ้านนะครับ ถ้าผู้ป่วยมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน หรือว่าแตกเฉียบพลันนะฮะไปเอ็กซเรย์สมองท่านที่บ้าน หรือมีการให้ยาก็ให้กันที่หน้าบ้านเลยครับเราค่อยพาคนไข้กลับมาที่โรงพยาบาล
ไฟฟ้าอยู่ในงานของโรงพยาบาลพญาไท 2 กับงาน Smart Senior รุ่นใหญ่ยังฟิตชีวิตยัง smart เผยเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ใช้ชีวิตให้แข็งแรงได้อีกนาน บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงตามไฟฟ้าไปเลยค่ะ
ค่ะก็คอนเซปต์วันนี้นะคะ รุ่นใหญ่ยังฟิตชีวิตยัง smart แน่นอนนะคะ หลายๆ คนคงคิดว่าอายุเป็นแค่ตัวเลขอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยนะคะ จริง ๆ ตัวเลขคือตัวบ่งบอกให้เรารู้จักดูแลระวังนะคะ ให้เรารู้จักรู้มากขึ้นว่าทำอย่างไรจะให้มีชีวิตที่มีความสุข ทั้งสุขทั้งภายนอกและก็ภายใน
ส่วนใหญ่เนี่ยพอเกษียณเนี่ยถ้าบางคนที่ไม่ได้ทำงานนะฮะก็จะรู้สึกว่าชีวิตก็จะเฉาลงไปเลยนะฮะสมองการคิดอะไรก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมเกี่ยวกับทางด้านสมองอ่ะเช่นการใช้ชีวิตก็ควรจะมีต่อเนื่องเช่นการนัดเพื่อน ไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมต่างๆซึ่งต้องใช้สมองบ้างนะฮะมันก็จะทำให้การพัฒนาการดูแลระบบประสาทและสมองดีขึ้นนะฮะรวมถึงออกกำลังกายนะครับงั้นก็อยากให้ มีกิจกรรมต่างๆต่อเนื่องนะฮะการตรวจร่างกายพวกนี้เป็นต้น
โปรแกรมของเราเนี่ยก็จะพยายามดีไซน์ให้ครอบคลุม ดูแลสุขภาพของคนที่มารับการตรวจนะโดยเฉพาะผู้ คนสูงอายุทุกท่านแล้วก็ก่อนที่จะสูงอายุนะว่า แต่ละท่านเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆที่ไม่ใช่ ที่จะมีผลต่อสุขภาพในอนาคตไหมนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ยืนยาวขึ้นแล้วก็มีคุณภาพระหว่างที่มีชีวิตยืนยาวนะฮะ
เอ๊ะ ประกันตัวนี้คุ้มครองสุขภาพได้หรือเปล่าอ่ะ
เปล่า
เดี๋ยว แล้วถ้าพี่โดนรถชนขึ้นมาล่ะ แล้วถ้าพี่เป็นมะเร็ง
เฮ้ย
AIA All in One สิครับ ที่ให้คุณพร้อมทุกสถานการณ์ครบในแผนประกันเดียว คุ้มครองทั้งชีวิตสุขภาพ อุบัติเหตุ และโรคร้ายแรง AIA All in One ติดต่อตัวแทน AIA หรือโทร 1581
เซ็นสิ รออะไรล่ะจ๊ะ
จ้า
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ธุรกิจเครือข่าย Synergy Worldwide
สิ่งที่นักการตลาดเนี่ยจะต้องมีความกับตัวตลอดเวลาเลยอย่างแรกก็คือว่าต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองสองนักการตลาดเนี่ยจะต้องเป็นคนที่พูดเป็นอันดับ3ก็คือว่าคิดบวกสำคัญมากครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้กบก็อยู่กับ Biz Idol ของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณชาคริต ดิเรกวัฒนชัย รองประธานกรรมการแผนกสื่อสารองค์กร และความยั่งยืนเทสโก้ โลตัสและกรรมการบริหารสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีคุณชาคริตค่ะ
สวัสดีครับคุณกบครับ
โอ้คุณชาคริตวันนี้กบรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่คุณชาคริตสละเวลามาพูดคุยกับทางรายการของเรา
ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติกับผมอย่างมากครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยคือกบแอบสงสัยมานะคะ ว่าตำแหน่งที่บอกว่าเป็นแผนกสื่อสารองค์กรและความยั่งยืน เป็นผู้บริหารของโลตัสตำแหน่งนี้แผนกนี้คืออะไรคือไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
แผนกนี้ยืนตลอดทั้งวันฮะห้ามนั่งเพราะมันคือยั่งยืน
ยั่งยืนห้ามนั่งไม่ใช่ละ
<laughs> ครับผมจริงๆผมคุยกับใครพอบอกตำแหน่งไปคนก็จะแซวตำแหน่งผมตลอดเวลาบอกจริงๆมันตำแหน่งใหม่แล้วก็มันก็ใหม่ในประเทศไทยด้วยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
แผนกความยั่งยืนคือแผนก CSR หรือแผนกเพื่อกิจกรรมเพื่อสังคม
อืม
แต่ใช้ว่ากิจกรรมเพื่อสังคมอะไรก็ตามจริงๆแล้วมันมีการพัฒนาในสิ่งที่มันทำเยอะมากขึ้นแล้วก็ต้องการว่า
อ๋อ อืม
ต่อไปนี้ไม่ใช่การบริจาคเงินอย่างเดียวละเป็นการทำสิ่งต่างๆเพื่อสังคมให้เขาเติบโตอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นก็เลยมีคำว่า
อืม
sustainability และที่เราใช้คำว่าความยั่งยืนกันตลอดมาแล้วตอนนี้ก็เลยเป็นแผนกที่ผมดูทั้งในส่วนของสื่อสารองค์กรแล้วก็สิ่งที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
อ๋อ ค่ะ อืม
CSR ก็เลยกลายเป็นสื่อสารองค์กรและความยั่งยืน
ค่ะ อ๋อก็คือเหมือนทำเพื่อสังคมด้วย
ทำเพื่อสังคมด้วยครับผม
ค่ะแต่ก่อนที่จะมาพูดคุยกับคุณชาคริตตรงนี้นะคะกบแอบสืบทราบประวัติคุณชาคริตมา
ครับผม
ว่าคุณชาคริตเนี่ยเป็นนักการตลาดมืออาชีพมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ที่จริงผมเรียนจบบัญชีแล้วก็โทการตลาด
อา อ๋อค่ะ
แต่ว่าเพราะว่าจริงๆผมชอบการตลาดแต่ดันทำคะแนนบัญชีได้ดีก็เลยเรียนบัญชีพอจบมาไม่ได้ทำเลยแล้วก็แต่ว่าก็ทำงานกิจกรรมการตลาดตลอดแล้วก็ช่วงที่อยู่ปี
อื ม ค่ะ ค่ะ
3 ก็ทำแผนการตลาดเขาเรียกว่า
อืม
JMAT Award เป็นยุวสมาชิกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเป็นนักเรียนการตลาดสมัยนั้นเมื่อปี
ค่ะ
2531นานมากครับก็ส่งแผนการตลาดแล้วได้เป็นที่
อืม
2 ของประเทศไทยเป็น มหาวิทยาลัยต่างจังหวัด
ค่ะ
เจ้าแรกที่ได้ผมเรียนที่มช.
โอ
มหาวิทยาลัยเชียงให้ม่แล้วก็พอจบปี
ค่ะ
4 ก็ได้เข้าอบรมเป็นนักการตลาดรุ่นเยาว์ของสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย
อืม
รุ่นที่ 3 ตอนนี้เขามีทั้งหมด
อืม
30 รุ่นแล้ว
ค่ะ
ฮะ
แล้วมีช่วงที่ไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
เรียนต่างประเทศนี่เรียนในด้านของอะไรยังไงบ้าง
เรียนด้านวิจัยเหมือนกันครับวิจัยตลาดจริงๆ
วิจัยตลาดอีกแล้วค่ะ
MBA เขาเรียกว่า MBA แล้วก็พอ3จะมีอยู่ 3 ตัวเขาเรียกว่า concentration ผมก็เลือกวิจัย
อืม
ต่างประเทศวิจัยผู้บริโภค
ค่ะ
แล้วก็เป็น3วิชาวิจัยแล้วก็จบมาก็เลยกลายเป็น
อืม
MBA ในเรื่องของสายงานวิจัย จบมาปั๊บก็ทำสายงานวิจัยการตลาดตลอดเลยตั้งแต่ปี
อืม ค่ะ
2538
ไม่เคยห่างหายจากเรื่องของการตลาดเหรอคะ
ไม่เคยห่างหายพอเรียนจบแล้วทำงานได้ปีกว่าๆก็ได้มีโอกาสจริงๆทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพ วิทยาลัยนานาชาติแล้วก็
ค่ะ
มหิดลทั้งสองที่บังเอิญเขาหาอาจารย์ด้านนี้ไม่ค่อยได้ผมสอนอยู่ด้านนี้ทำงานอยู่ด้านนี้ก็เลยได้ไปสอนทั้งหมด10
อ๋อ ค่ะ โอ้
ปี
โอ้โฮ
10 ปี
คือพอจบมาปุ๊บก็ไปเป็นอาจารย์ปั๊บเลย
ก็ได้สอนหนังสือด้วย แล้วเป็นอาจารย์ด้านการวิจัยตลาดด้วยก็เลยทำให้ผมได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นนิดนึงคือพอเป็นอาจารย์ปั๊บเนี่ยก็จะกลัวหน้าแตกกลัวนักเรียนถามก็ต้องอ่านหนังสือเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ ต้องยิ่งศึกษาหนักเข้าไปอีก
ต้องศึกษาเยอะมากแล้วก็เริ่มเขียนเริ่มเข้าใจทำให้ผมเข้าใจระบบของวิจัยตลาดได้เร็วแล้วก็สามารถทำงานไปด้วยแล้วก็
ค่ะ
สอนหนังสือที่เป็นลักษณะสอนประจำสอนเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ค่ะแล้วมีทำงานไปด้วย
ทำงานไปด้วยฮะ
ทำอะไรอีกบ้างคะ
ถ้าเกิดช่วง10 ปีแรกของงานทำงานเนี่ยก็ตอนนั้นทำวิจัยตลาด
ค่ะ เอาวิจัยตลาดด้วย
อยู่ยายอยู่เป็นตัว
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็วันเสาร์ก็จะสอนที่มหิดลวันอาทิตย์สอนที่มอกรุงเทพจะมีช่วงประมาณสัก6
อืม ค่ะ
เดือนนะฮะอีก6 เดือนก็จะว่าง6 เดือนก็จะทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ไปช่วยงานที่สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยตอนนั้นช่วยในฐานะศิษย์เก่า
อืม และในส่วนของสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย
ครับผม
นี่รับหน้าที่ตำแหน่งเป็นอะไรยังไงแล้วก็ทำงานในส่วนตรงไหนบ้างต้องดูแลรับผิดชอบอะไรบ้าง
ครับผมกับสมาคมการตลาดเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่ปี 2531 ตั้งแต่ผมเป็นนักศึกษาเกือบ 30 ปี ก็ทางสมาคมก็เชิญมาไหนๆก็อยู่คลุกคลีกับสมาคมเยอะเข้าใจสมาคมเยอะก็ลองมาดูมาช่วยเป็นกรรมการบริหารสมาคม
ค่ะ
ก็ได้รับการเชิญแล้วก็แต่งตั้งมา แล้วก็ได้รับหน้าที่ดูแลนักศึกษาการตลาด
แล้วในส่วนของผู้บริหารของ เทสโก้ โลตัส
ครับผม
เข้ามาเริ่มต้นทำตรงนั้นได้ยังไงคะ
ทำงานอยู่ที่บริษัทวิจัยชื่อ TNS นะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
2538 จบการศึกษาก็ไปเรียนต่อแล้วกลับมาก็ทำงาน
ค่ะ
ตอนนั้นก็ดูแลลูกค้าหลักก็คือ เทสโก้ โลตัส
นั่นคือลูกค้าเป็นลูกค้าก่อน
นะครับนั่นคือลูก ใช่ครับผมแล้วก็พอปี
ค่ะ
2546 ก็ย้ายมาทำงานที่ เทสโก้ เลย แล้วก็มาดูฝ่ายวิจัยของ เทสโก้ ก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยผู้บริโภคต่อเนื่องมาตลอดสัก 4 ปี 5 ปี แล้วก็ย้ายไปดูฝ่ายการตลาดครับผมแล้วก็ทั้งหมดก็เราก็ย้ายมาดูฝ่ายประชาสัมพันธ์นี่ประมาณ
ค่ะ
4 ปีแล้วฮะ
พัฒนาการของ เทสโก้ โลตัส ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเข้ามาบริหารมาจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม แรกๆเนี่ย เทสโก้ โลตัส ก็สาขาน้อยนะครับความวุ่นวายก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ตอนนั้นสาขาสักประมาณกี่สาขา
ตอนนั้นประมาณสาขาใหญ่แค่ประมาณ 20 กว่าสาขาเอง แล้วก็สาขาเล็กยังไม่มี
ค่ะ และตอนนี้
ตอนนี้ก็ 1,800 สาขาฮะ
โอ้โห
แล้ว
ขยับมาแบบเร็วมาก
ครับผมแล้วก็สาขาใหญ่แต่ว่าสาขาเล็กก็ 1,500 แล้วนะครับ สาขาใหญ่ยังไม่ได้เพิ่มมากเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อสาขาใหญ่ไม่ได้เพิ่มมาก
ก็เพิ่มมาก็ตอนนี้ก็ประมาณ 200 สาขาฮะที่เป็นสาขาใหญ่แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสัก100 สาขา นะครับซึ่งตัวของ
ค่ะ
เทสโก้ เองเราก็เติบโตนั้นก็ไม่ค่อยวุ่นวายมาก เพราะว่าเหมือนกับเรากำลังโตแต่ช่วงกลางๆเริ่มวุ่นวายเพราะว่ามันเริ่มสิ่งต่างๆ แล้วก็มีการปรับตัวเอาระบบต่างๆมาใช้ แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มลงตัว
ลงตัวแล้ว
แล้วเราพร้อมแล้วก็บุคลากรแล้วก็ระบบการเอาใจใส่พนักงาน ระบบการ
ค่ะ
training ของ เทสโก้ โลตัส นี่ค่อนข้างดี ตอนนี้เนี่ยยังสิ่งงานที่ผมทำมีความน่าสนใจมากเพราะมันจะดูเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมสังคม สิ่งที่ เทสโก้ สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ มันไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีการสร้างสรรค์ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ากิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยมันก็คือการบอกให้กับโลกรู้ว่าเราอยู่ในองค์กร เราอยู่ในสังคม เราขายของนะ เราทำอะไรแต่เราก็เป็นคนดีของสังคมด้วย แต่วิธีการจะบอกให้คนเข้าใจสิ่งที่เราเป็นเนี่ยเราจะบอกยังไง
ค่ะ
เพราะโลกนี้เนี่ยข่าวร้ายจะไปเร็วแล้วคนจำง่ายแต่ข่าวดีเนี่ยเราบอกหลายครั้ง
ใช่ ค่ะ
อาจจะจำได้สักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ท้าทายคือทำยังไงให้ประชาชนหรือลูกค้าเราเนี่ยรู้สึกดีกับเทสโก้แล้วก็รู้สึกดีจริงๆ
ค่ะ
เราก็ต้องทำจริงๆด้วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ย เทสโก้เนี่ยเราอยู่ในสังคมและอยู่ในชุมชนแล้วมีประโยชน์กับเขาจริงๆ
ค่ะขอย้อนกลับไปที่เรื่องของการบริหารของสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนิดนึงนะคะว่าตรงนี้สมาคมเนี้ยมีก่อตั้งมาทั้งหมดกี่ปีแล้วแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ครับผม สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเนี่ยก่อตั้งมาผมว่า 50 ปีแล้วนะครับนานมากนานมากฮะแล้วก็สมาคมการตลาดเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นการก่อตั้งของคนที่มีวิชาชีพด้านการตลาด
50 ปีแล้วค่ะ
ซึ่งก็รวมถึงนักประชาสัมพันธ์บ้างนะแต่หลักๆก็คือการตลาดคนที่ดูแลสินค้า
ค่ะ
ดูแลผลิตภัณฑ์ ดูแลเรื่องการขายซึ่งเป็นถือว่าเป็นสมาคมที่รวบรวมผู้ที่มีอาชีพในด้านนี้ไว้นะครับซึ่งในองค์กรขององค์กรนี้เองเนี่ยหน้าที่หลักๆ
อืม อืม
ก็คือการให้ความรู้กับคนพัฒนานักการตลาดที่มีความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
มีจรรยาบรรณแล้วก็สามารถที่จะวางแผนสิ่งต่างๆพัฒนาธุรกิจ
อืม
เมื่อมีการพัฒนาธุรกิจ แล้วก็สามารถพัฒนาประเทศไทยไปด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยทางสมาคมก็จะประกอบด้วยคณะกรรมการสมาคม
อืม
ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในสายการตลาดมานานแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่พอที่จะเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
contribute หรือว่าส่งกลับให้กับ นักการตลาดในรุ่นอ่อนกว่า อีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญมาก
อืม
กับประเทศไทยก็คือสมาชิกสมาคมการตลาดทั่วไปนี่แหละคือว่าเขาคือนักการตลาด
อาสมาชิกค่ะ อืม
ซึ่งบางคนก็อยู่ในวัยเพิ่งจบใหม่เพิ่งเริ่มทำงาน บางคนก็อยู่ในวัยทำงานสักพักหนึ่งแล้วเขาเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับความรู้จากสิ่งที่สมาคมการตลาดได้บอกได้สอน
ค่ะ อืม
หรือว่าจัดเป็นคอร์สอบรมหรือบางครั้งจะเป็นงานสัมมนา
ค่ะ อืม
เพื่อให้เขาได้รับการอัปเดตตัวเองตลอดเวลาว่าตอนนี้การตลาดไปถึงไหนแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนสำคัญของสมาคมการตลาดก็คือส่วนที่เป็นนักศึกษาการตลาด
ค่ะ
ซึ่งเขาเหล่านั้นตอนนี้ยังไม่ได้เป็นนักการตลาดที่แท้จริงเพราะเขายังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับเป็นคนกลุ่มที่มีความสำคัญมาก
อ๋อ ค่ะ ยังเรียนอยู่
เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเราไม่ได้ให้การสนับสนุนเขาเลยเนี่ยเขาก็จะจบมาแล้วก็ทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วเพิ่งรู้อ๋อตัวเองชอบการตลาด
อืม
ก็อาจจะทำสายการตลาดไป อาจจะเสียเวลาไปช่วงหนึ่ง
ค่ะ อา
แต่ว่าเรามีกิจกรรมที่จะให้น้องๆเหล่านี้เนี่ยเขาได้เลือกตัดสินใจด้วย
ได้เลือกตัดสินใจเลย
เราก็เลยเรียกตรงนี้กลุ่มนี้เป็น Junior Marketing Association ก็คือว่าเป็นยุวสมาชิกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย น้องๆเหล่านี้ก็จะได้รับการ ก็มีการคัดเลือกนะครับ ปีนี้นะมีประมาณ 81 คน
อ๋อ
ซึ่งเขาก็มาจากทั่วประเทศเลย
หมายถึงว่ามหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศ
ใช่ครับ ส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้วก็เราก็คัดเลือก
ก็จะคัดเลือกน้องที่จริงๆเราไม่ได้คัดเลือกน้องเก่งนะครับคุณกบเราคัดเลือกน้องที่มีทัศนคติดี
อ๋อ ค่ะ ในฐานะที่คุณชาคริตเป็นนักการตลาดมืออาชีพมากอยากให้ช่วยวิเคราะห์นิดนึงได้ไหมคะว่าพฤติกรรมการบริโภคของคนในปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับผม
และเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะเช่นเคยเรามีของรางวัลจะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมโทรมาที่เบอร์ 0813495390 นะคะวันนี้คุณชาคริตมีรางวัลอะไรจะมอบให้กับคุณผู้ชมคะ
ครับผมเป็นถุงผ้านะครับวันนี้เป็น Limited Edition แล้วก็เป็นรูปสติกเกอร์ Tessie Gogo ที่เป็นสติกเกอร์ลายของเทสโก้
อ้าวน่ารักจัง
โลตัส นะครับ แล้วก็เป็นถุงที่ผมว่า
ข้างในมี
ข้างในคือเป็นถุงผ้านะครับผมแต่อีกสิ่งหนึ่งในนั้น
ถุงผ้าลดโลกร้อน
มีสินค้าของทาง Unilever นะครับซึ่งเขาก็เป็นคู่ค้าที่น่ารักของเราด้วยเขาก็จะมีน้ำยา
ค่ะ
ปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาซักผ้าแบบเข้มข้นไปด้วยนะครับ
ว้าว
ก็สามารถที่จะเอาตรงนี้ไปใช้แล้วก็นำถุงผ้ามาใช้ที่ เทสโก้ โลตัส ทุกครั้งก็จะได้แต้ม Green Point กลับไป
อืม
20-100 แต้มนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเลยนะคะ10รางวัลด้วยกันนะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับถุงผ้าลดโลกร้อนอันนี้ไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะโทรมาที่เบอร์ 0813495390 3495390 และคุณผู้ชมก็รับไปเลยค่ะ 10 รางวัลเท่านั้นค่ะ
นวัตกรรมการเคลือบผิว นาโนโคดปกป้องสิ่งที่คุณรักจากคราบสกปรกแม้จะมากแค่ไหน และป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำ ให้กระเป๋าของคุณดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าคราบอะไรก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ให้เราได้ดูแลสิ่งที่คุณรัก ที่แรก ที่เดียว โดย โมโมโกะ Back and Shoe Spa
สนับสนุนโดย V Blinky ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสด้วย V Blinky
ในฐานะที่คุณชาคริตเป็นนักการตลาดมืออาชีพมากอยากให้ช่วยวิเคราะห์นิดนึงได้ไหมคะว่าพฤติกรรมการบริโภคของคนในปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับผม ตอนนี้อาจจะหลายคนกังวลนะครับเพราะว่าเราก็มีปัญหาเรื่องราวความ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีความสุขของคนไทยนะครับมาตลอดแต่ในช่วงนี้เราก็รู้สึกว่า
อืม
ไม่มีตัวเลขอะไรที่บ่งบอกว่ามันจะไม่ดีถึงอาจจะมีคนคาดเดาว่ามันจะไม่ดีแต่ว่าเราดูแล้วตอนนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะกำลังดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปการจับจ่ายก็จะเริ่มมากขึ้น
ค่ะ ตอนนี้คือจับจ่ายมากขึ้นแล้ว
จับจ่ายยังอาจจะเท่าเดิมอาจจะไม่ได้มากขึ้นเยอะแต่ช่องทางการจัดจำหน่ายการจับจ่ายเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ อืม
เมื่อก่อนจะซื้อของต้องไปที่ร้านนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะซื้อของก็สามารถที่จะช็อปออนไลน์
ค่ะ ออนไลน์ก็ได
สั่งออน้ไลน์ได้แล้วออนไลน์เนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่ง่ายมากกว่าถ้าเกิดบอกว่าห้างของเทสโก้กับห้างคู่แข่งเราเนี่ยอยากรู้ราคาเมื่อก่อนลูกค้าต้องไป2ร้านนะครับถึงจะรู้เอ้ยร้านนี้ถูกกว่าแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสามารถที่จะเช็คในเว็บไซต์ได้เลยว่าที่ไหนถูกแล้วก็ราคาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็สามารถที่มีโอกาสมีทางเลือกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวที่บอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ผู้ขาย จะมีกลยุทธ์เด็ดพรายทำให้ผู้บริโภคงงเนี่ยเดี๋ยวนี้จะยากละผู้บริโภคจะมีความละเอียดแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้มากขึ้นฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าถึง
อืม ค่ะ อ๋อ
Aging Society เร็วๆนี้ก็จะมีผู้สูงอายุที่มี
ใช่ ใช่เป็นสังคมผู้สูงอายุมากขึ้น
ใช่แต่ว่าก็จะเป็นผู้สูงอายุที่จะมีรายได้นะครับคือเป็นผู้สูงอายุรุ่นผมนะเขาบอกว่าจะเป็นรุ่นแรกที่เป็น aging ก็คือเป็นผู้สูงอายุที่กลัวแก่นะครับแก่แล้วไม่รู้จะไปไหนเนี่ยกังวลเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะต้องเตรียมตัวก็จะเป็นคนที่สูงอายุที่มีหนึ่งจะสุขภาพค่อนข้างดีแล้วก็จะมีพอมีเงินมากกว่าเพราะว่าเตรียมตัวแก่เตรียมตัวใช้จ่ายไว้เตรียมตัวหลังเกษียณอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่จะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญมากและประเทศไทยก็กำลังจะเป็นประเทศแรกๆในอาเซียนที่กำลังจะเข้าสู่
อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Aging Society ฮะ
อืม แล้วสังคมผู้สูงอายุถ้าถามจริงๆนะคะมุมมองของผู้สูงอายุที่กำลังจะเข้าสู่สังคมเนี้ยเขาต้องปฏิบัติตัวอะไรยังไงบ้างเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ครับผม ผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองในเรื่องของรายได้ก่อนสิ่งที่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะเข้าสู่วัยสูงวัยแล้วหรือว่าใกล้เกษียณแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือคงต้องวางแผนเรื่องเกี่ยวกับเงินบำนาญเงินบำเหน็จบำนาญซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้ามันมีปุ๊บที่เหลือมันจะมาเองหมดเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดแก่ก็ต้องแก่อย่างมีสุขภาพดีเพราะฉะนั้นการมีสุขภาพดีก็จะช่วยได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อ๋อแน่นอน งั้นถามเลยแล้วกันว่าอาชีพไหนที่ผู้สูงอายุที่แบบว่าทำแล้วน่าจะมีความสุขหรือว่าอยากจะแนะนำเขามากที่สุด
ผมว่าอาชีพเขียนหนังสือสอนหนังสือเนี่ยครับผม
เขียนหนังสือสอนหนังสือเหรอคะ
เป็นอาชีพที่ทำให้ผู้สูงวัยมีอะไรทำได้เยอะนะครับแล้วก็
อืม
ผมว่าหลายๆครั้งผมยังคิดเลยว่าถ้าเกิด ผมชอบการมองโลกในแง่บวกแต่ไม่ใช่มองค้านคนอื่นนะครับหลายคนคือมองโลกในแง่บวกคือมองค้านคนอื่นตลอดผมมองโลกในความเป็นจริงแต่ทุกอย่างมันมีแง่บวกของมันตลอดเวลาเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมอยากจะอายุเยอะไปอาจจะไม่ได้รายได้อะไรแต่อาจจะอยากจะมีบล็อกหรือว่าเป็นแฟนเพจของตัวเองที่สอนให้คนเนี่ยมองอะไรที่มันแบบ ไม่ค่อยดีให้มันเป็นเรื่องดีซะ
เรียกได้ว่าคุณชาคริตเนี่ยมีฉายาอีกหนึ่งฉายาที่หลายคนรู้จักกันดีนั่นก็คือ
คือ
<laughs> ฉายา
นักบุญอะไรแบบ
นักบุญแห่งโลตัส
<laughs> ครับผม
นักบุญแห่งโลตัสนี่มีความหมายมีที่มายังไงบ้างคะ
ไม่ได้มีใครตั้งให้เลยนะครับจริงๆแล้วเป็นเพราะว่างานของผมเนี่ยเป็นงาน
ค่ะ
CSR ก็คือก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นใน
อืม
เทสโก้ จริงๆคนใน เทสโก้ พวกเราเนี่ยเรามีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งคือเราต้องทำกิจกรรมเพื่อสังคมและเรามีชั่วโมงความดีที่เราต้องทำ
ค่ะ อืม
พวกเราทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่จริงๆเราชอบอาสาแล้วก็ทำความดีกับสังคมอยู่แล้วแต่บังเอิญด้วยบทบาทของผมเนี่ยเป็นผู้บริหารในด้านของกิจกรรมเพราะฉะนั้นไปข้างนอกทำกิจกรรมเป็นตัวแทนเทสโก้ก็ต้องเป็นหน้าผมก็เลยกลายเป็นว่า
อืม ค่ะ ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
เช่นอันดับแรกที่เราทำก็คือเรื่องการสนับสนุนการศึกษาของน้องๆนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญมากครับเพราะว่าเรามีการมอบทุนการศึกษา
อ๋อ อืม
มอบอาหารเช้า มอบ
อืม
รองเท้า
ค่ะ
ในช่วงเปิดเทอมแล้วก็มอบอาหารเนี่ยเรียกว่าเทศกาลของขวัญปันสุขโดยที่เราจะให้สาขาของเราเนี่ยออกไปคุยกับมูลนิธิต่างๆหรือโรงเรียนที่ต้องการสิ่งของเนี่ย
อ๋อ อืม
ไว้แล้วก็มาจัดตั้งบูธในเทสโก้เราก็จะมีป้ายแล้วก็เขียนว่า
ค่ะ
มูลนิธินั้นอยากได้อะไรบ้าง
อา
เราก็เชิญชวนที่จะบริจาคตัวเองอยากบริจาคอะไรก็บริจาคสิ่งที่ ชุมชนต้องการ
อืม
แล้วเทสโก้ก็จะดูทุกครั้งที่มีคนบริจาคเราก็จะบริจาคนม UHT
อืม
1กล่องเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนบริจาคเยอะเราก็จะบริจาคนม UHT ซึ่งเราคาดว่าเราน่าจะบริจาคนม
ค่ะ
UHT ได้ไม่ต่ำกว่า
โอ้นี่คือที่ตั้งเป้าเอาไว้ค่ะ
240,000 ถ้วย ใช่ครับผมแล้วก็ยังมีโจ๊กของโจ๊กคนอของทาง Unilever
อา
อีก 1 ล้านบาทที่จะช่วยสนับสนุนให้กับน้องๆไปก็คือสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราก็ร่วมมือกับคู่ค้าของเราร่วมมือกับลูกค้าของเราด้วย
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมที่เราทำอีกอย่างนึงก็คือพวก การส่งเสริมให้คนมีสุขภาพดี
ค่ะ
ส่งเสริมให้คนทานผัก สุขภาพดีทานผักเต้นแอโรบิกนะครับก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำได้ง่ายๆด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริม
อืม ค่ะ
SME
ค่ะ
เทสโก้เราเป็นคนกลางในการนำสินค้าเนี่ยจำหน่ายกับลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเป็นช่องทางที่สำคัญมากสำหรับ
อืม
SME ที่จะขายของกับเราเรามีการ
ค่ะ
matching เจอกันหลังจากนั้นก็ทำงานกับเราแรกๆอาจจะคุยกันยากนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงจีบกันนะฮะแรกๆกว่าจะเป็นแฟนกันต้องใช้เวลานิดนึงแต่พอเราตกลงเราเข้าใจกันแล้วเนี่ยจะทำงานด้วยกันราบรื่นมากแล้วเราก็มี
อืม ค่ะ อา
SME ที่เป็นคู่ค้าของเราในชุมชนต่างๆก็ทำให้คนมีอาชีพมากขึ้น
อืม
นี่ก็เป็นกิจกรรมที่ผมทำแล้วมันก็เลยดูเหมือนนักบุญ
เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมณตอนนี้มีความสุขแบบนี้แล้วอนาคตมีการวางแผนเป้าหมายชีวิตอะไรยังไงบ้างไหมให้แบบมีความสุขมากขึ้นไปอีก
ชีวิตค่อนข้างพอดีนะครับเป็นพ่อบ้านใจดีแล้วก็เกรงใจคือเชื่อฟังภรรยาตลอดเพราะฉะนั้นก็จะครอบครัวก็จะค่อนข้างราบรื่น
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ อา
ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ไม่ใช่คนที่หวือหวาไม่เที่ยวต่างประเทศ
ไม่เที่ยวต่างประเทศ
ไม่เที่ยวต่างประเทศเปลืองตังค์ก็เลยไม่ค่อยเที่ยวแต่บอกคนอื่นว่าเพราะว่าเรารักเมืองไทย
โอ้ น้อยคนจะคิดแบบนี้อ๋ออ๋อไม่เที่ยวต่างประเทศแต่เที่ยวเมืองไทย
เที่ยวเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยค่อนข้างจะเที่ยวแนวแบบนานๆทีแต่พักยาวพักหรูแล้วก็เที่ยวเมืองไทยใช่แล้วผมก็เขียนหนังสืออยู่แต่ก่อนเขียนอยู่3ฉบับตอนนี้เหลือ2แล้ว
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เป็นหนังสือออนไลน์ชื่อ QM แต่ก่อนเป็น magazine นะครับ
อาค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตลาดตอนนี้ชื่อ QM เป็นหนังสือออนไลน์แล้วก็เขียนหนังสือชื่อปรับมุมคิดสกิดมุมบวกเป็นคอลัมน์อยู่ในหนังสือ Change เป็นหนังสือแท็บลอยด์แจกฟรีของอยู่ตรง
อืม ค่ะ อืม
BTS เนี่ยครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะอยากจะเป็นนักการตลาดที่แบบประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นนักการตลาดที่เก่งแบบคุณชาคริต
ครับผม
เขาจะต้องมีวิธีการปฏิบัติตัวหรือว่ามีแนวคิดอะไรยังไงแนะนำสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผม ถ้าเป็นแบบผมคงไม่เก่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องไม่เหมือนผม
<laughs> ไม่
<laughs> คือผมว่าการจะเป็นนักการตลาดคือถ้าเกิดว่าเราชอบการตลาดจริงๆผมว่าสิ่งที่นักการตลาดเนี่ยจะต้องมีความกับตัวตลอดเวลาเลย3 อย่าง
ค่ะ
อย่างแรกก็คือว่าต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองเพราะว่านักการตลาดเนี่ยจะต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลาทุกเรื่องนะครับคุณกบเพลงก็ต้องรู้ทีวีก็ต้องดูข่าวก็ต้องอ่านอ่านหนังสือพิมพ์ก็ต้องอ่านทุกบท
อื มๆ ค่ะ อืม ค่ะ
2นักการตลาดเนี่ยจะต้องเป็นคนที่พูดเป็น
อา
สื่อสารเป็นไม่จำเป็นต้องพูดมากต่อยหอยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ต้องพูดเป็นรู้เรื่องเป็นและสิ่งที่สำคัญสำหรับนักการตลาดอย่างหนึ่งก็คือว่าจะต้องเป็นคนที่มีทัศนคติบวกตลอดเวลา
บวกคิดบวก
คืออย่างเช่นบอกว่าคู่แข่งทำอะไรมาหลายคนจะโกรธเอ้ยทำเสร็จปุ๊บทำไมคู่แข่งทำตามแต่จริงพอเจอมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
ในทางกลับกันบางทีคู่แข่งทำเราอาจจะทำตามคล้ายเขาก็ได้นะไม่ว่าเกิดอะไรก็ตามอย่าโกรธแล้วก็เอาทุกอย่างเป็นบวกหมด
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะเรียกได้ว่าเป็นนักการตลาดที่สมบูรณ์แบบมากๆจริงๆ
ขอบคุณครับ
นะคะประสบความสำเร็จแล้วด้วยวันนี้กบได้ความรู้มากๆเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะได้ความรู้ตรงนี้ไปด้วยเหมือนกันกบมีของที่ระลึกจากทางรายการมอบให้กับ
ครับผม
คุณชาคริตด้วยนะคะเป็นนิตยสาร Business Owner นะคะแล้วก็หนังสือคุณภาพในเครือนดี Network Publishing มอบให้กับคุณชาคริตวันนี้ขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ
ได้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยิ่งหวง ยิ่งไม่ได้ ยิ่งแจกจ่าย ยิ่งมั่งคั่ง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกฎอีกข้อหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นั่นก็คือ ถ้าวันนี้คุณต้องการสำเร็จ คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง ให้มีคุณลักษณะของคนที่เป็นผู้ให้มากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆครับ วันนี้ถ้าคุณต้องการความรักจากคนรอบข้างคำถามก็คือ คุณแจกจ่ายความรักจากตัวคุณออกไปให้กับคนรอบข้างแล้วหรือยัง วันนี้ถ้าคุณต้องการการยอมรับจากคนอื่นๆ คุณยกชูคนอื่นมากน้อยเพียงใด ความสำเร็จก็เช่นกันครับ ยิ่งคุณให้ คุณยิ่งได้รับมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องกลับมามองย้อนตัวเองว่า เรา เป็นผู้ให้มากน้อยแค่ไหน
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้ได้ข้อคิดดีๆจากแขกรับเชิญเราไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าอยากจะเป็นนักการตลาดที่ประสบความสำเร็จต้องมี 3 อย่างดังต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกเลยอย่าลืมนะคะ คุณจะต้องห้ามหยุดพัฒนาตนเองอย่างเด็ดขาด ส่วนอย่างที่ 2 จะต้องคิดบวกอยู่เสมอๆ และอย่างสุดท้ายสำคัญมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือจะต้องพูดให้เก่ง และถ้ามีทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ คุณจะเป็นนักการตลาดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้นะคะขออนุญาตไปสำรวจการตลาดก่อนดีกว่านะคะ พูดง่ายๆว่าไปช้อปปิ้งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวกบจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ถุงผ้าลดโลกร้อน ไปช้อปปิ้งค่ะ
การชอบการตลาดจริงๆผมว่าสิ่งที่นักการตลาดเนี่ยจะต้องมีความกับตัวตลอดเวลาเลย3 อย่าง
ค่ะ
อย่างแรกก็คือว่าต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
2นักการตลาดเนี่ยจะต้องเป็นคนที่พูดเป็น
อา
สื่อสารเป็นไม่จำเป็นต้องพูดมากต่อยหอยนะครับแต่ว่าและสิ่งที่สำคัญสำหรับนักการตลาดอย่างหนึ่งก็คือว่าจะต้องเป็นคนที่มีทัศนคติบวกตลอดเวลา
ค่ะ บวกคิด